สวัสดีค่ะป้าเดือนมาแกงส้มปลากระป๋องเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลากระป๋องป้าเดือนเตรียมไว้แล้ว อันนี้ก็พริกแกง อันนี้ก็น้ำมะขามเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำตาลปี๊บบ่มีป้าเดือนสิใส่น้ำตาลก้อนเนาะ อันนี้ผักบุ้ง อันนี้ป้าเดือนใส่มะกอไปแล้วเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็สิใส่น้ำตาลลงไปเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำตาลลงไป อันนี้ป้าเดือนได้ อันนี้พริกแกงป้าเดือน พริกแกงใส่ช้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พริกแกง ใส่ผักบุ้งลงไป ป้าเดือนเฮ็ดอาหารง่ายๆ นี่น้ำปลาร้าเด้อค่ะเด้อ นี่ปลากระป๋อง นี่น้ำมะขามเนาะค่ะเนาะ ใส่ไป2ช้อน 3ช้อน ย้านบ่ส้ม ป้าเดือนใส่เทิงมะกอใส่เทิงผักบุ้งเนาะค่ะเนาะ แกงส้มปลากระป๋อง ปล่อยให้มันเดือดจักพักหนึ่งมันสุกแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลยเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำปลาเด้อค่ะเด้อ ปลาใส่ไป แกงส้มปลากระป๋อง มะขามใส่อีก บ่ส้มปานใด แซ่บแล้วค่ะ แกงส้มปลากระป๋องป้าเดือน เดือดพร้อมสิเสิร์ฟแล้ว บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดเนาะค่ะเนาะ มันสิเผ็ดโพด เดี๋ยวสิกินบ่ได้อีก ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ มารับชม ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ